บทที่สครูร้อยช่างครูร้อยช่างมานั่งแถวหน้าแล้วกราบสมภารอีกครั้งหนึ่งพูดเสียงดังฟังชัดว่าดิฉันจะพาหลานชายมาจำภาษาที่วัดนี้ค่ะท่านกรุณารับไว้ได้หรือไม่เขาลือกันว่าสมภารวัดนี้ท่านเป็นนักพัฒนาดิฉันก็อยากให้หลานชายมาอยู่กับท่านและจะบทที่วัดไหนล่ะ สมภารถามรู้สึกตะขันตะครอร้อนๆ้นหนาวหนาวกลัวครูร้อยช่างจะจำท่านได้วัดกุดีทองค่ะบวชที่วัดนั้นและมาจำพรรษาที่วัดนี้จะได้เรียนกรรมฐานกับท่านด้วยเขาเป็นหลานผู้ชายคนเดียวของตระกูลค่ะเป็นลูกชายคนเดียวของน้องชายดิฉันน้องชายของดิฉันเป็นลูกชายคนเดียวของคุณพ่อ คุณพ่อเป็นลูกชายคนเดียวของคุณปู่ครูร้อยช่างสาธยายแล้วคุณปู่เป็นลูกชายคนเดียวของคุณทวดหรือเปล่าท่านถามอย่างนึกสนุกไม่ทราบค่ะเพราะคุณปู่เสียชีวิตตั้งแต่ดิฉันเป็นเด็กถ้ารู้มาก่อนว่าท่านสมพานอยากทราบดิฉันก็จะถามคุณพ่อให้ครูวรัยหกสิบเศษตอบแบบประชดประชัน ใจก็นึกคิดว่าเอเสียงอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้เราเคยเห็นที่ไหนหนอขอประทานโทษท่านสมพานเชื่ออะไรคะหลอนถามเพราะนึกไม่ออกจริงๆว่าเคยพบพระรูปนี้ที่ไหนมาก่อนยังไม่ทันสมพานจะตอบหล่อนก็พรองออกมาว่าจเจริญจรุยรัตใช่ไหม ใช่แล้วจ้ะโยมโยมครูสบายดีหรือปลดกเกษียณมากี่ปีแล้วเห็นว่าไม่มีทางหลีกเลี่ยงอีกต่อไปพระหนุ่มจึงทักทายครูที่เคยสอนท่านมาและท่านก็เป็นเด็กซุกซนถึงขนาดเอาไม้แหย่ก้นครูเพียงต้องการเพื่อให้ถูกไล่ออกครูร้อยช่างไม่ตอบคำถามภาพแห่งอดีต ย้อนกลับมาปรากฏในมโนทวารอีกครั้งเมื่อได้มานั่งต่อหน้าจำเลยล่อนจ้องมองพระเจริญอย่างจะกินเลือดกินเนื้อดูทีรึจีวรที่นุ่งห่มขาดวินมีรอยถูกไฟไหม้คงจะยังไม่หายสุกสนกระมังจึงพูดกโกรธว่าท่านมาบวชก็ดีแล้วจะได้ไม่ไปเกเรเกรตุงกับใครเกาอีก หากไม่มีญาติโยมนั่งอยู่หล่อนก็คงจะพูดว่าจะได้ไม่ไปเที่ยวเอาไม้แย่ก้นใครเขาอีกยิ่งคิดถึงความหลังความแค้นก็ยิ่งปะทุข,ขึ้นจนแน่นในหัวอกในที่สุดจึงพูดขึ้นว่าดิฉันเปลี่ยนใจแล้วจะไม่เอาหลานมาอยู่วัดนี้ไม่อยากให้เขต้องกลายเป็นโจร การพูดแรงๆเป็นทางหนึ่งที่จะระบายความแค้นและจึงกราบปลกปลกสามครั้งหันไปบอกหลานชายว่าไอ้หนูเรากลับกันเถอะจำพรรษาที่วัดกุดีทองนะ่ะดีแล้วอย่าได้มาอยู่ที่วัดนี้เลยโยมครูใจยเย็นๆจ้ะอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็อย่าเอามาคิดให้จิตเศร้าหมองไปเปล่าๆ อาตามาก็ถูกทำโทษสมควรแก่ความผิดแล้วนินาอย่าผูกความโกรธไว้เลยอาตามาขออโหสิกรรมนี่ก็ตั้งใจว่าจะบวชไปจนตลอดชีวิตสมพานหนุ่มพูดหมายที่จะให้ครูหายโกรธแต่ครูร้อยช่างกลับว่าเพราะท่านเห็นว่าไม่มีใครก็จะเอาคนเกเรเกตุงไปทำลูกทำผัวตั้งหากละ่ะ เห็นครูโมโหพระหนุ่มยิ่งยั่วว่าคงไม่เกี่ยวกับเรื่องคู่ครองกระมังเพราะบางคนไม่เกเรเกตุงแต่หาคู่ครองไม่ได้ก็มีคราวนี้ครูร้อยช่างยิ่งโกรธหัวฟัดหัวเวียงรีบลุกออกไปจากที่นั่นโดยไม่ล่ำลาหลานชายที่มาด้วยลุกตามออกไปโดยไม่รู้อิโนอินเนป้าของเขา ชอบทำอะไรแผลงๆแบบนี้เป็นประจำนี่หากไม่เกรงใจว่าเป็นพี่สาวคนเดียวของบิดาก็คงจะเลิกคบไปนานแล้วนั่นครูของสมพานแล้วจ๊ะนางแต้มถามขึ้นถูกแล้วจะโยมครูของอาตมาเขาขี้โมโหอย่างนี้เองใจจริงไม่มีอะไรหรอกท่านรีบพูดกลบเกลื่อน ท่านไปทำอะไรให้แกเขาล่ะดูถ่าทางแกยังไม่หายโกรธเลยคราวนี้คนถามคือนางแช่มก็อยากแกเล่นตามประษาเด็กสนนะโยมไม่นึกว่าแกจะโกรธยั่งยืนอย่างนี้อัตมาถูกครูใหญ่ลงโทษสาสมกับความผิดแล้ว ลงโทษอย่างไรครับเขียนกิโลเนนเฉลียวถามไม่ได้ถูกเขี้นรอกแค่ถูกไล่ออกถึงกับไล่ออกเฉลียวครับท่านสมพานไปแย่อะไรโย,ยมครูคนนั้นล่ะครับเอาเถอะอย่าไปสนใจเรื่องในอดีตอดีตมันผ่านไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึงสนใจเรื่องปัจจุบันดีกว่าเมื่อกี้โยมถามว่า การทําบุญสิบแบบมีอะไรบ้างใช่มั้ยใช่จ้ะอิฉันเป็นคนถามเองนางโถตอบนั้นก็ตั้งใจฟังให้ดีอัตมาจะอธิบายให้ฟังเรื่องนี้สำคัญมากนะเพราะว่าชาวพุทธเรามักจะเข้าใจกันว่าการทําบุญนั้นหนะักต้องถวายสังฆทานทอดผ้าปา่าทอดกระถินสร้างโบสถ์สร้างศาลา คือไปคิดว่าต้องเสียเงินถึงจะได้บุญความจริงแล้วน่ะการทำบุญไม่ต้องเสียเงินก็ได้อัตมาจะบอกวิธีการทำบุญสิบแบบที่เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุสิบและโยมพิจารณาเองก็แล้วกันว่าแบบไหนต้องเสียเงินแบบไหนไม่ต้องเสียเงินการทำบุญแบบไม่ต้องเสียเงินมีเหรอจ๊ะนางแต้มถาม นางเข้าใจว่าถ้าไม่เสียเงินก็ไม่ได้บุญมีสิแล้วก็ได้บุญมากกว่าแบบเสียเงินอีกด้วยพระเจริญตอบแล้วท่านจึงอธิบายว่าบุญกิริยาวัตถุสิบก็ได้แก่ทานามายัยคือการทำบุญด้วยการให้ปันสิ่งของการสร้างโบสถ์สร้างศาลาจะสร้างกี่หลังทอดผ้าป่าทอดกระถินสักร้อยครั้ง ก็เป็นทนานาัมได้บุญน้อยกว่าข้อศิลไมซึ่งเป็นการทำบุญด้วยการรักษาศีลโยมสร้างโบสถ์สิบหลังแต่ไม่มีศีลเลยก็ได้บุญน้อยกว่าการถือศีลแต่ไม่เคยสร้างโบสถ์การถือศีลเนี่ยได้บุญมากกว่าการสร้างโบสถ์อีกหรอครับอุบาสกถามถูกแล้ว แล้วก็ได้บุญมากกว่าการถือศีลคือเจริญภาวนาที่เรียกว่าภาวนาไหม่โยมมาปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยก็จัดเป็นภาวนาใหม่ได้บุญมากกว่าการรักษาศีลแปลว่าผมไม่ต้องรักษาศีลแต่มาเจริญภาวนาได้บุญมากกว่าอย่างนั้นใช่ไหมครับไม่ใช่โยมจะเจริญภาวนาไม่ได้หากไม่มีศีลเป็นพื้นฐาน ต้องรักษาศีลด้วยอย่างโยมมาปฏิบัติเนี่ยโยมก็ต้องสมาทานอุโบสถศีลใช่ไหมก็เท่ากับโยมได้ทำบุญถึงสองอย่างคือทั้งศีลไมและภาวนาไมา้จึงได้บุญมากกว่าการรักษาศีลเท่านั้นแล้วแบบที่สีละจ๊ะนางโถถามแบบที่สีเรียกว่า อัปัจยณะไหม่คือการมีสัมมาคารวะต่อพ่อแม่ครูอาจารย์เรียกว่าบุญสำเร็จด้วยการประพฤติอ่อนน้อมยกตัวอย่างเด็กที่พ่อแม่อบรมมาดีไปลามาไหว้เจอคนเท่าคนแก่ก็เลี่ยงทางให้เจอพระก็นมัสการเพียงเท่านี้ก็ได้บุญแล้วส่วนญาติโยมที่เป็นผู้ใหญ่พ่อแม่ครูอาจารย์ล้มหายตายจาก อาจคิดว่าทำแบบนี้ไม่ได้ทำได้นะการอ่อนน้อมถ่อมตนต่อพระสงฆ์องค์เจ้าก็เป็นอัยจยณะใหม่แม้อิชันกําลังจะเรียนท่านสมพานอยู่พอดีว่าพ่อแม่ครูอาจารย์ของอิชันพากันตายหมดแล้วอิชันคงทำบุญแบบนี้ไม่ได้เหมือนท่านสมพานจะรู้ได้ ตอบให้อีชันหายข้องใจขออนุโมทนาท่านเก่งเหลือเกินสตรีอายุน้อยที่สุดพูดขึ้นหล่อนคงจะอายุรุ่นราวคราวเดียวกับท่านแบบที่ห้าหละจ๊ะนางโถรีบถามเพราะเกรงจะเสียผลประโยชน์อันพึงได้จากการฟังธรรมแบบที่ห้าเรียกว่าเวย,ยาวัจนะหม่ บุญสำเร็จด้วยการขวนขวายรับใช้พูดถึงเรื่องเนี้ยทำให้อัตมานึกถึงขอทานสองผัวเมียเชื่ออะไรก็จำไม่ได้เสีแล้วบ้านแกอยู่ไ่ขวางโน่นทำไมท่านสมพานจึงนึกถึงแกละ่ะนางแต้มถามเพราะแกใจบุญนะสิขอทานเข้ามาได้แกแบ่งทําบุญครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งนึงเอาไปเลี้ยงลกูกเวลาวัดวามีงานแกก็ไปช่วยตัวเป็นเกลียวถต้าผัวช่วยตักน้ำยายเมียก็ช่วยล้างชามแกชอบฟังเทศด้วยนะเวลาไปบ้านโยมยายมีเทศมหาชาติแกก็มาขอทานได้แล้วก็ยังไม่ยอมไปแกจะขอฟังเทศให้จบก่อนชาวบ้านเขารักแกกันทุกคน พระนมเล่าความหลังยังจําภาพขอทานสองผัวเมียได้ติดตาสแสดงว่าได้บุญหลายอย่างชาติหน้าคงไม่ต้องไปเกิดเป็นขอทานอีกอุบาสกว่าก็คงจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าชาติเนี้ย แก่ก็ไม่ได้เป็นขอทานแล้วเพราะว่าลูกๆกแกโตขึ้นมีการมีงานทําก็เลยไม่ให้พ่อแม่มาเป็นขอทานอีกต่อไปตอนตาผัวตายอาตามาย,ยังไปเผาศพแกเลยนิมนท์ท่านสมพานเทศเรื่องการทําบุญต่อเธอจะ้ะคนกลัวเสียผลประโยชน์รีบนิมนต์ถึงข้อไหนแล้วละโยมข้อห้าจะ้ะ นางตอบข้อหหรือข้อหกเรียกว่าปฏิทานะมม่บุญสำเร็จด้วยการเฉลี่ยส่วนแห่งความดีให้ผู้อื่นเช่นว่าโยมมาทำบุญที่วัดพอกลับไปบ้านโยมก็บอกลูกหลานว่าอย่าเอาบุญมาฝากปู่เอาบุญมาฝากหรือว่าโยมอุทิศไปให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วจะเป็นบุพการีก็ดี มิสหายหรือเจ้ากรรมในเวรก็ดีเรียกว่าปัติทานะไมแต่ถ้าคนอื่นเขาไปทำบุญมาแล้วแบ่งให้เราเช่นบอกว่าฉันไปเข้ากรรมฐานเอาบุญมาฝากจ้ะเราก็ยกมือขึ้นสาธุอนุโมทนาบุญกับเขาเราก็ได้บุญเรียกว่าปัตตานุโมทนาไมเป็นข้อที่เจ็ ส่วนข้อที่8กับข้อที่9คือธรรมะสวรณนาไมาและธรรมเทศนาไมายโยมฟังอาตมาเทศโยมก็ได้บุญอาตมาเทศให้โยมฟังอาตมาก็ได้บุญเพราะธรรมะสวัณนาไมาก็คือบุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมส่วนธรรมเทศนาไม้นั้นคือบุญสำเร็จด้วยการสั่งสอนธรรมงั้นพระ ก็ได้โปรดโยมตรงที่สามารถทำบุญแบบที่เก้าได้แต่ว่าโยมทำได้แค่แบบที่แปดอย่างนั้นใช่ไหมครับอุบาสกกังขาทั้งพระทั้งโยมสามารถทำบุญแบบที่แปดแล้วก็แบบที่เก้าได้ก็เวลาที่โยมมาปฏิบัติเนี่ยนะพอกลับไปบ้านก็ไปสอนลูกหลานให้เดินจงกรม ให้นั่งภาวนาก็จัดเป็นธรรมเทศนาใหม่หรือว่าสอนให้เขาละเว้นจากการทำชั่วสอนให้ทำความดีก็เข้าข่ายแบบที่เก้าแล้วทำไมจะทำไม่ได้นิมนต์ต่อข้อสุดท้ายเลยจ้ะนั่งโถนิมนต์อีกข้อสุดท้ายนี่สำคัญที่สุดแล้วก็ได้บุญมากที่สุด ข้อนี้มีชื่อว่าทิฏฐุชุกรรมคือบุญสำเร็จด้วยการทำความเห็นให้ตรงซึ่งก็คือการสร้างสัมมาทิฏฐิหรือว่าความเห็นชอบให้เกิดขึ้นในตนเพราะถ้ามีข้อสิบแล้วข้ออื่นๆตั้งแต่1นถึงเก็จะตามมาแต่ถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิข้อ1นถึงเกก็ไม่มีจริงไหมจริงจ้ะจริงครับ ทั้งโยมหญิงโยมชายตอบพร้อมกันเอาละทีนี้อาตมาก็จะตั้งคำถามโยมช่วยตอบหน่อยนะอาตมาถามว่าการทำบุญทั้งสิบแบบนี้ถ้าแบ่งอย่างกว้างๆออกเป็นสามแบบคือทานาไมศีลไมและภาวนาไมแล้วก็เอาเจ็ดข้อที่เหลือสงเคราะห์เข้าในสามข้อนี้ โยมลองช่วยกันคิดซิว่าข้อ4ถึงข้อ10จะสงเคราะห์เข้าข้อใดบ้างอิชันจำชื่อไม่ได้แล้วเรียกเป็นข้อข้อดีกว่านะอิชันว่าข้อ4กับข้อ5สงเคราะห์เข้าในข้อ2คือศิลามัยข้อ6ข้อ7สงเคราะห์เข้าในข้อที่หนึ่งคือทานามัย ข้อ8ข้อ9จัดเข้าในข้อที่สคือภาวนาไม่ส่วนข้อสุดท้ายอิฉันว่าเข้าได้ทั้งสขอ้อนางโถตอบมิเสียแรงที่สนใจฟังด้วยว่านางเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแม้จะจำชื่อไม่ได้หมดทุกขอ้อก็ตามโยมแต้มละ่ะเห็นด้วยกับโยมโถไหม อีฉันไม่ทราบจ้ะจำไม่ได้แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ก็อีชันไม่ได้เรียนหนังสืออ่านก็ไม่ออกเขียนก็ไม่ได้นางแต้มแก้ตัวไกลยๆยอมโถเรียนหนังสือหรือเปล่าท่านถามนางโถ ไม่ได้เรียนจ้ะอีฉันอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้เหมือนนางแตมบเขานั่นละจ้ะอีฉันก็ไม่ได้เรียนนางแช่มตอบทั้งที่สมภารยังไม่ได้ถามนางกลัวจะถูกถามนั่นเองเอาละเป็นอันว่าที่โยมโถตอบมานั้นนะ่ะถูกต้องทุกอย่างทีนี้ญาติโยมก็เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าการทำบุญนั้น ไม่จำเป็นต้องใช้เงินเสมอไปแถมยังได้บุญมากกว่าคนมักเข้าใจผิดกันว่าทำบุญต้องใช้เงินก็เลยกลายเป็นซื้อบุญไปนั่นสิครับผมเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าเราสามารถทำบุญได้โดยไม่ต้องใช้เงินนี่ถ้าท่านสมภารไม่ชี้แจงพวกผมคงยังไม่ทราบเพราะไม่มีพระรูปไหนสอนอย่างนี้มาก่อนมีแต่ท่านบอกบุญ โยมทอดผ้าป่าสิทอดกระถินสิจะได้บุญได้อานิสงค์คือท่านสอนแค่ทานามัยส่วนอีกเก้าข้อท่านไม่สอนถึงสมภารองค์ก่อนท่านก็ไม่เคยสอนอุบาสกพูดพาดพิงไปถึงสมภารที่มรณะภาพไปแล้วโยมโยมอย่าไปพูดตำหนิอย่างนั้นเลยท่านก็มรณะภาพไปแล้วบาปกรรมเปล่า เนนเฉลียวเตือนรู้สึกไม่พอใจบุรุษนั้นที่มาว่าสมภารที่เคยอุปการะตนมาก่อนนั่นสิโบราณท่านว่าอย่าตีคนตายหมายความว่าอย่าไปเอาคนตายมาโจมตีเพราะเขาไม่มีโอกาสลุกขึ้นมาชี้แจงถแถลงไขท่านสอนไว้เป็นคำสอนครองจองกันว่า อย่าข้ามคนล้มอย่าข่มคนรู้อย่าขู่คนกล้าอย่าท้าคนพาลอย่าวานคนร้ายอย่าขายคนรักอย่ากักคนรีบอย่าบีบคนบอบอย่าชอบคนชั่วอย่ายั่วคนดีอย่าตีคนตายจำได้แล้วให้นำไปประพฤติปฏิบัติไม้ล้มข้ามได้แต่คนล้มอย่าข้าม แม่ชีรูปหนึ่งเดินเข้าประตูมาญาติโยมพากันเลี่ยงทางโดยไม่ต้องให้สมภารบอกกราบเบนจังขประดิษฐ์สามครั้งแล้วแม่ชีจึงพูดขึ้นว่าฉันชื่อก้อนทองจ่ะจะมาขออยู่วัดนี้มาจากไหนละโยมอยู่ที่วัดไหนพระเจริญถามวัดกระโจมทองจ่ะ อยากมาอยู่วัดป่ามะม่วงทำไมถึงอยากมาอยู่ที่นี่ล่ะวัดกระโจมทองอยู่ไม่สบายหรือถึงได้อยากย้ายวัดก็สบายดีจ้ะคือฉันฝันติดติดกันสามคืนฝันว่าเทวดาสั่งให้มาอยู่ที่วัดป่ามะม่วงเทวดาบอกว่าเขาอยู่ที่ต้นพิกุลหลังโบสถ์ฉันมาก็เห็นต้นพิกุลจริงๆรง ขอให้ฉันอยู่เถอะนะท่านแม่ชีวัยแปดสิบเศษขออนุญาตหลังจากเล่าให้ท่านฟังแล้วเอาเถอะไหนๆก็เป็นคำสั่งของเทวดาอาตมาเป็นมนุษย์หรือจะยบังอาจไปขัดขืนสมภารวัดป่ามะม่วงพูดยิ้มยิ้มญาติโยมที่นั่งนะที่นั้นต่างพากันอยากรู้ว่าเทวดาหน้าตาเป็นอย่างไร